ครับ <ừ> ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์จริงเพราะว่าคือผมเนี่ยมีแม่บ้านคนหนึ่งนะที่แบบว่าคือคือก็จะมีแบบว่าห้องห้องแม่บ้านห้องพี่เลี้ยงใช่ไหมที่บ้านนะฮะแล้วมันก็จะมีพัสดุมาส่งแล้วมีวันหนึ่งเจ้าของบ้านเดินออกไปมีพัสดุมาส่งก็เป็นชื่อเหมือนไอพี่แม่บ้านทําอาหารที่บ้านอะอะไรกล่องอะไรก็ไม่รู้เล็กๆนะประมาณ3ามบาทผมก็บอกซื้ออะไรกันมาเนี่ยก็บอกเป็นเซรั่มฝ้าเป็นเซรั่มอะไรอย่างเง<อ>ี้ยผมก็<อ>จะ่ายเงินไปให้เขาก่อนเพราะว่าเขาไม่อยู่ไงทีนี้เราก็บอกเอ้ยไอกวบีมดดหยปเ็ ครับซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์จริงกับน้องฟ้าเหมือนกันน้องฟ้าเนี่ยมาจากกาญจนบ,บุรีนะฮะคือเขาเป็นลูกค้าประจําของเราเหมือนกันเพราะว่าเขาชอบเซตโกเซรั่มของเรามากเลยในโกคาเวเซตเนี่ยสองพันที่เคยขายในคู่กับสบัดข่าวเนี่ยนะฮะแล้วเขาใช้แต่เซรั่มคือความไม่ดูเลยนะสิ่งควรความไม่ดูแต่ตัวอื่นเขาไม่ใช้เลยเขาชอบตัวนี้เพราะว่าเขาทาเซรั่มเป็นประจาตัวอื่นพอมันจะหมดอายุเอาไปแจกแม่บ้าน <S <S บ้างเอาไปแจกแม่ขัวบ้างนะฮะกลายเป็นเราปิงไอเดียขึ้นมาพี่จอห้คนไทยยด้ว การทําให้มันใหญ่เพราะคนไทยนี่ชอบอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับวันนี้อาร์มาโดน่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับเพราะนี่คือไซส์เซรั่มหนําครับนี่หนําให้มันมิดซีรีส์นะฮะมิดอยู่มืดมิดมิดไปเลยนะฮะอันนี้คือ100 ml นะครับเป็นไซส์เซรั่มที่เราผลิตขึ้นมาใหม่เลยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกไปเลยนะถ้าเกิดว่าเราเทียบราคากันพี่จรสันครับผม10ห้า ml นี่กี่บาทนะข้างนอกอ่ะจะอยู่395 395แล้วถ้า30 ml ทานได้เดือน690บาทร690เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ประหยัดตะยางง่ายๆนะครััับพอออมมนนนนนเเเป็ีี่่ยยยคคูณด้้วืตง ีไป2,000กว่าบาทแต่ขวดนี้<ช>แต่เราเปิดตัวคือ1,590เดี๋ยวไม่เชื่อครับนี่จะเทให้ดูก่อนครับนี่ฮะว่า100 ml จริงๆเนี่ยนะฮะมันใหญ่มันหงัมันเยอะมันขนาดไหนนะครับฉเฉลยก,ก่อนนะว่าขวดนี้เราส่งไปแล้วนะครับหน้าร้านกับห้างชั้นนำทั่วประเทศนะครับขวดละ100 ml ทาได้5เดือนเนี่ยนะครับ1,590นะครับแต่เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอนนี่เต็มแม็กแบบนี้คือเหาะลืมอ่ะซื้อทีเดียวเหาะลืมแต่จริงๆเนี่ยคือใช้ให้มันชุ่่่่่มมๆไไไไปปดดด้้้เเเเลลยยยยยยพรรราาาะะะะววววิิงงงงงทออห็นนนนผคคคัััับบซึตีุ ปลาคาเวียสีดำจากประเทศเกาหลีแล้วก็ทองคา 24K จากสุสลนะครับที่เราใช้ไข่ปลาคาเวีเอเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะมิโนโปรตีนเดียวกับที่คล้ายคลึงกับผิวหน้ามนุษย์พอมันเติมเต็มเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สิบหลอเนี่ยริ้วรอยมันเลยตื้นขึ้นแล้วผิวหน้ามันเลยฟูเด้งขึ้นมาแล้วผสมกันณหน้าทองเข้าไปอีกเนี่ยนะฮะกลายเป็นแบบว่าหน้าสว่างเลยนะครับเหมือนพี่จอร์แนใช่ไหมถูกต้องครับมีช่วงหนึ่งที่ผมกลับไปถ่ายละครนะฮะพอวัย40ปีช่างอย่างหน้าเจอหน้าผมปุ๊บคั๊กเลยวาาปปปทะรรมมมมมมูแแตััเเเยผผผิ้้้้้ีนนนนนนขขึ็็บบหกใจ มากครับเลยเอาโตโกคาวเวเซรามนะฮะกลับมาหยดเลยครับตรงไหนมีริว้วผมหยดลงไปตอนแนบบช้ำๆเลยนะใช้ไปใช้มาครับภาพปัจจุบันของผมฮะคือยิ้มยังไงริ้วมันก็ไม่ขึ้นแล้วความสดใสนั้นมันกลับมาแล้วถ่ายละครแบบมั่นใจตอนนี้ละคร2เรื่องนะคุณเชนนี่เลย <c oughs> นะฮะตอนนี้ก็ดีใจด้วยนะครับ,รบได้งานทําเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ <c oughs> อย่างที่บอกว่าโปรตีนพอมันเติมเข้าไปบนผิวหน้าเนี่ยมันเลยเต่งตึงแล้วก็ทําให้ริ้วรอยเนี่ยหายไปแบบนี้ไปดูผู้หญิงบ้างครับในวัยใกล้สี่สิบครับคุณกวางครับนี่เป็นคนทบบาาาตง้้เเรดไ็ปั แต่พอใช้โกเซร่มต่อเนื่องอย่างเป็นประจำครับหยอกไปเรื่อยหยอกทุกวันนี่ฮะหยอกให้ดูเลยนี่นี่คือหลังหยอกแล้วแต่ว่าเขามาเทสให้ดูว่าวิธีทามันทาแบบนี้ทาวนตามริ้วรอยทาวนบนใบหน้าหน้าเลยผ่องใสเป็นสาวเกาหลีแบบนี้เลยนะครับ<อ>ให้พี่จอรสรรนครับนี่ฮะดรอรช่องมากสีเล่นละครมากกว่า30ปีครับนี่เลยหยอกให้ดูหน่อยทองไป่ที่มันเป็นริ้วนะเราจะหยดลงไปแบบนี้แล้วใช้แบบฉ่ำๆเยิ้มๆได้เลยนะฮะเพราะอันนี้มันให้ยังไงคือแบบใช้มายังไงก็ไม่หมดสักทีอะขวดมันใหญ่มากฮะแล้วพอทำเป็นเยิ้มๆแบบ แบบนี้นะฮะแล้วพอตื่นมาตอนเช้าครับหน้ามันจะชุ่มชื้นขึ้นครับแล้วพอยิ้มเนี่ยริ้วรอยจะจางหายไปทันทีเลยครับถูกต้องนะครับตอนนี้รีบโทรมาก่อนนะครับห้าร้อยสิบเท่านั้นนะฮะตัวนี้เก็บได้ถึงสามปีนะครับซื้อไปเลยไปแช่ตู้เย็นไว้เลยวันไหนรู้สึกว่าหน้าโทรมแล้วเหนื่อยแล้วก็เอามาปนีปนอมนะครับตนี้บตดผิวหน้าหน่อยนิดนึงนะครับให้เขาหายอักเสบนิดหนึ่งนะครับวันนี้เงินบัตรเดียวกันครับเคยซื้อเซรั่มขวดเล็กๆสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้คุณจ่ายแครับ สายไม่ว่างแล้วยิงไหมใส่ไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาที่028539999หรือ l ล n e แอดอาร์มดนะฮะไปดูคุณอามบ้างตะกี้พี่จอรสแ40ใช่ไหมใช่ครับน้องกวางใกล้จะ40อันนี้50ครับ<อ>คุณอามเนี่ยหน้าเขาบอกว่ายอมแพ้แล้วโดนแดดมาตลอด50ปีหน้าตะโกนว่าเหนื่อยเนื่อย <c oughs> นะฮะคุณอามก็เลยตอบแทนหน้าด้วยโกเซร่มครับทาครับปฏิบัติผิวไปด้วยโกเซร่มครับนี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะพอหยอกไปแบบนี้ครับคุณอามในวัย50ปีดูผิวหน้าครับนี่ฮะ